กระทรวงแรงงานก็แนะนำนะคะนักร้องศิลปินอินฟลูเอนเซอร์ครูชาวต่างชาตินะคะหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่เข้ามาทำงานในไทยเนี่ยสามารถจะยื่นขอใบอนุญาตทำงานณสำนักงานจัดหางานใกล้สถานที่ทำงานได้เลยมีความสะดวกนะคะง่ายมากเลยเอกสารครบก็อนุมัติใบอนุญาตทำงานได้ภายในสามวันทำการนะคะพร้อมทั้งได้ไขข้อข้องใจนะคะกรณีที่แบบว่าสื่อโซเชียลนะคะก็หลายคนเนาะก็สงสัยเนาะในกรณีของคัลแลนกับพี่จองว่าเอออยู่ในประเทศไทยนานนานจังเลยอะไรแบบนี้นะคะซึ่ง
ครับผม อืม ครับ
ทางกระทรวงแรงงานก็ได้บอกนะคะว่าพี่จองกับคัลแลนเนี่ยมีการขอใบอนุญาตทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะเรื่องนี้นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะได้เปิดเผยว่ากรมการจัดหางานค่ะมีภารกิจในการบริหารจัดการการทำงานของแรงงานต่างชาติให้เป็นไปตามกฎหมายและเกิดประสิทธิภาพนะคะให้ได้รับการคุ้มครองตามสิทธิพึงมีสำหรับคนต่างชาตินะคะระดับฝีมือชำนาญการที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพต่างๆ อย่างเช่นนักร้องศิลปินอินฟลูเอนเซอร์ครูชาวต่างชาติวิศวกรนะคะที่ถือวีซ่า Non-Immigrant B สามารถจะขอใบอนุญาตทำงานได้สองกรณีนะคะคือกรณีคนต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วและประสงค์ขอใบอนุญาตทำงานด้วยตนเองมาตรา ห้าสิบเก้า ตามแบบบตยี่สิบห้านะคะและกรณีคนต่างชาติที่ ยังไม่ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะก็ให้นายจ้างในประเทศไทยยื่นคำขอใบอนุญาตทำงานแทนมาตรา หกสิบ ตามแบบบตสามสิบสองโดยเตรียมเอกสารสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองการจ้างสำเนาหนังสือเดินทางสำเนาหลักฐานการศึกษาและประสบการณ์การทำงานใบรับรองแพทย์เอกสารประกอบการพิจารณาตามประเภทกิจการตามแต่ละกรณีก็ยื่นขอใบอนุญาตทำงานนะคะได้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศได้เลยนะคะ ที่เป็นที่ตั้งของสถานที่ทำงานนะคะทั้งนี้หากเอกสารครบถ้วนก็จะได้รับหนังสือแจ้งผลภายในสามวันทำการค่ะ ด้านของนายสมชายมรกตศรีวรรณนะคะอธิบดีกรมการจัดหางานก็กล่าวว่ากรณีของยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะพี่จองกับคัลแลนเนี่ยก็มีการเดินทางมาที่กระทรวงแรงงานนะคะเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะจนมีผู้สอบถามมานะคะที่กระทรวงแรงงานเกี่ยวกับการเข้ามาทำงานในประเทศไทยของทั้งสองท่านว่าเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ข้อเท็จจริงก็คือคัลแลนกับพี่จองเนี่ยนะคะเดินทางเข้าประเทศไทยด้วยวีซ่า Non-Immigrant B นะคะ ก็เป็นวีซ่าคนอยู่ชั่วคราวเพื่อทำงานติดต่อธุรกิจหรือว่ามาประชุมนะคะ และนายจ้างก็ได้ยื่นขอใบอนุญาตทำงานแทนตามมาตรา หกสิบ นะคะ ไว้กับกรมการจัดหางานแล้ว ต่อมานะคะ ทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาเซ็นรับใบอนุญาตเอกสารใบอนุญาตทำงานนะคะ ณ กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะคะ ในวันนั้นด้วยนะคะ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งคนต่างชาติที่ขอใบอนุญาตทำงานถูกต้อง ก็จะสามารถทำงานในประเทศไทยนะคะ ภายในระยะเวลาที่ได้ขออนุญาตไว้แต่ไม่เกิน สอง ปี รวมทั้งสามารถขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานต่อไปได้นะคะ ตามที่จำเป็น โดยสามารถทำงานได้ทุกประเภทงานที่ไม่ได้มีประกาศห้ามคนต่างด้าวทำนะคะ ทั้งนี้ก็สามารถจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์สำนักบริหารแรงงานต่างด้าว ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เอ แอล ไอ อี เอ็น นะคะ หรือว่าโทรไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สอง หรือว่าสายด่วนกระทรวงแรงงานนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางานนะคะ หรือว่าสายด่วนกรมการจัดหางานก็ได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าสี่ ค่ะ ก็สะดวกรวดเร็วนะคะใครที่ใครที่สงสัยเพิ่มเติมก็โทรไปได้ตามหมายเลขที่บอกด้วยค่ะ
อืม ครับผมก็ถือว่าเป็นสองอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสอ่ะอยากให้พี่เกดเล่าหน่อยว่าสองท่านเนี้ยคือใครนะครับบางทีทางบ้านอาจจะยังไม่ทันได้ติดตามจะได้ไปติดตามกัน
อ๋อค่ะ ก็คือเป็น เป็นสอง สองคนนะคะ ที่เขามา มาทำ ทำช่อง YouTube เนาะในประเทศไทยของเรานะคะ
อืม
คนหนึ่งก็คือคัลแลนเนี่ยเป็น เป็นโปรดิวเซอร์เพลงนะคะทำเพลงเนาะ
ครับผม
แล้วก็คุณจองนะคะ พี่จองเนี่ยก็เป็นคนที่คัลแลนแบบว่าชวนมาทำ YouTube ด้วยกันนะคะในช่องของเขานะคะ
อืม
ก็เป็นนักธุรกิจนะคะ ที่มาทำงานในประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีการศึกษาศึกษาภาษาไทยด้วยนะ เรียนภาษาไทยกันด้วยนะคะ
อืม
แล้วเขาก็ฝึกภาษาไทยในชีวิตประจำวันนะคะ ก็มีคนรู้จักที่เป็นคนไทยด้วย คอยช่วยสอนภาษาไทยให้ แต่เวลาที่เขาไปเที่ยวเนี่ย เขาก็ ใช้ภาษาไทยง่ายๆของเขานะคะ แล้วเขาก็แบบว่า เออ พอไปเจอใครในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย เขาก็ฝึกภาษาไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็พอ พอมีคำพูดที่แบบน่ารักต่างๆออกมาเนาะ ก็เป็นไวรัลนะคะ ในโลกโซเชียลเนาะ แล้วก็ได้รับความนิยมมากมายเลย ในความที่แบบว่าเขาใช้ชีวิตง่ายๆนะคะ แบบว่ากินอะไรก็ได้ชอบอาหารไทยมากๆเลยนะคะ มีแบบว่าพอเจออะไรก็รู้สึกเห็นความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวของไทยไปหมดเลยนะคะ อย่างที่แบบว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนาะ เขาก็เลยแบบว่าอยากจะได้ ได้มีการเชิญมานะคะ เป็นแบบว่า เหมือนแบบเป็นทูตการท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็น เป็นคอนเทนต์ที่มีการผลิตขึ้นแล้วก็หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากนะครับก็สามารถไปดูเขาได้นะเขามาเที่ยวบึงกาฬด้วยนะครับก็ไปไปย้อน่ดูได้นะในช่อง
ใช
YouTube ของเขา
ใช่ค่ะ
นะครับ
มาหลายที่เลยนะน้ำตกถ้ำพระนะ
อืม
ถ้ำนาคา หินสามวาฬอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผมกับคุณจองแล้วก็คุณคันแลนนะครับหรือว่าพี่จองเนาะ นะครับก็อ่ะนะไปดูกันได้นะครับในช่อง YouTube นะแล้วก็ เขาก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้นะฮะผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่อยากดูก็ไปดูนะครับ แล้วก็อ่าไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นภาษาเกาหลี เพราะว่าเขาพูดภาษาไทยทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะพูดภาษาไทยแบบว่าเยอะมากเลยค่ะ
นะครับ อืมฟังออกแน่นอนนะครับ
ใช่